ยุคนี้ที่หลายๆคนนะฮะจะไม่พกเงินสดกันแล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วซื้อสินค้าหรือว่าไปทานข้าวก็จะจ่ายผ่าน mobile banking หรือว่าสแกนจ่ายเพื่อสะดวกนะครับ แต่กระเป๋าสตางค์ก็ยังมีความจำเป็นนะครับนะอย่าต้องใส่บัตรนะครับ อย่างกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้นะครับที่ผมพกติดตัวตลอดนะครับ ที่ผมชอบเพราะว่าเป็นหนังแท้ทั้งใบนะครับ ไม่ผสมและเป็นรุ่นท็อปนะฮะรุ่นนี้ยิ่งเก่ายิ่งดูดีนะครับ แล้วก็สามารถใส่บัตรได้ หก บัตรเลยนะครับนี่เลยนะฮะนี่ฮะหกช่องเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าบัตรจะเบียดติดกันแล้วงานเย็บเขาปานีตนะฮะจะใส่บัตรประชาชน หรือว่าจะปัดใส่บัตรกดเงินสดนะครับหรือว่าเลยนะใส่บัตรต่างๆได้เลยนะครับนะงานเย็บเขาปานีตมากนะครับนะแล้วช่องใส่แบงค์นะครับนะมีทั้งหมด สอง ช่องใหญ่ๆนะครับนะไม่ต้องกลัวว่าใส่แล้วนะครับว่าแบงค์จะล้นนะครับนี่นะช่องใหญ่แล้วก็ช่องนี้ก็เป็นช่องใส่เอกสารนะครับเพราะว่าเอาไว้ใส่นะครับเหรียญบาทก็ได้นะครับนี่นะฮะแล้วก็รูดติดไว้นะครับนี่เลยนะฮะไม่ต้องกลัวว่าเอกสารจะหายนะครับหรือว่าเหรียญบาทจะตกนะครับ แล้วงานเย็บเขาปานีตมากนะครับ แล้วหนังสวยนะครับนะนี่เป็นลายหนังนะครับนะสวยนะครับ ดูดีมีสไตล์เป็นสีน้ำตาลนะครับ รุ่นนี้ยิ่งเก่ายิ่งดูดีนะครับ รุ่นท็อปนะคะสำหรับใครที่มองหากระเป๋าสตางค์คุณภาพดี และไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับ เป็นหนังแท้ด้วยนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ตรงตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างนะครับ